สีส้มไม่ อันยอง Hi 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 ดีจ้า หายไปนานมาก น่าหรอฉันว่าฉันเพิ่งไปออกโรดโชว์นะ อันยอง วันนี้น่ารักจัง เฮ้ย การที่พูดแบบนี้ วันนี้แต่งหน้าแบบ น้อยมากและเร็วที่สุดในชีวิต วันนี้ไปดูละครเวทีพี่มายูด้วย ถ้าใครว่างก็ไปดูได้นะคะ สนุก สนุกมาก ตลก โยดีครับ โยดีครับ คิดถึงค่ะ เฮ้ย ทำไมไม่มาหาล่ะ ไม่ใช่เสียงฝนตกแต่คือเสียงพี่ฟางอาบน้ำอยู่ ไม่สบายหรอ ใช่ ตั้งแต่วันนั้นที่เต้นตากฝน <coughs> เสียงฉันก็เปลี่ยนไป <laughs> ตอนนี้เสียงเปลี่ยนไป สนุกไหม สนุกมันตลกมาก ทุกคนต้องไปดู ราคาไม่แพงนะคะ เข้าถึงได้ อยากเห็นไปเล่นมิวสิคลมา <laughs> Dance ไหม Dance วันวันอาทิตย์บัตรหมดไวอดไฮทัช ใช่ แต่ไม่เป็นไรเราก็จะมีโรโชว์อีก <coughs> โลกซับจางเหรอ อันนี้เนี่ยไม่ใช่แหละ อันนี้แปลกๆ Are you sick? Yes. มาทันมึง ไม่ทันหรอก กินยายัง ยังเลย คือไม่มียา คือตอนแรกหนูนึกว่าเป็นภูมิแพ้เฉยใช่ไหมก็เลย ไม่มียาภูมิแพ้เพราะยาภูมิแพ้ก็หมดพอดี แต่นี่เวลาหนูว่าหนูเป็นหวัดด้วย เพราะถ้าภูมิแพ้จะไม่ใช่แบบนี้ ภูมิแพ้แบบจามใช่ไหมแต่ว่านี้แบบ ไม่ได้จามขนาดนั้น วันอาทิตย์ไปซื้อบัตรไม่ทันหน่อย ผิดที่ใคร เพราะวันเสาร์ตอนนี้ไปดูคาร่านี่เนาะ กินอะไรยัง กินแล้วค่ะ คลิปรายการพร้อมค่ะ ใครใครที่ว่างไม่มีอะไรทำวันนี้นะคะเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็จะวันเสาร์ก็จะวันหยุดใช่ไหม ไปดูรายการพร้อมค่ะได้นะคะ ใน YouTube ช่องนะคะ แปลว่า ไปอควาเรียม Sea Life ที่แบบไม่ค่อย feel ดีเท่าไหร่คือตอนแรกแบบโอ๊ยคิดว่าจะได้ภาพแบบทุกคนอาจจะคิดว่าได้ภาพ เฮ้ย feel feel อยู่ในอควาเรียมดูสวยๆมันอยู่เกาหลีใช่ไหม ไปดู ไอพีคด่าไปแล้วสิบคน คือ ด่ากันทุกวิทุกคนไปดูได้ เสาร์อาทิตย์ที่แล้วสนุกไหมสนุกชอบ setlist เพลงที่ไปเต้น แต่ก็แอบร้อน <laughs> แอบร้อนแอบฝนเพราะเดี๋ยวสักพักก็ฝนตกสักพักก็แดดร้อน ไปว่ายน้ำกับป่า เออตอนแรกจะมีแบบนั่งเรือ ให้อาหาร แมงกะพรุนใช่ไหม ก็ไม่มี แต่ว่าก็สนุกดีเพราะว่าไม่ได้ไปนานแล้วแล้วนี้แล้วเขาก็แบบว่า เขาก็ดูแลเราดีด้วยหมายถึงว่าทาง Sea Life ก็ ดูแลดีนะ ตอนแรกเขามีกิจกรรมให้ทำว่าให้แบบหาชื่อปลาแบบว่า เขาจะให้รูปปลามาแล้วเราต้องหาว่าปลามันชื่ออะไรใช่ปะ คือตอนแรกก็ทำกันอยู่ สักพักหลังๆว่าแบบโอ๊ย หลังๆเริ่มอินเริ่มสนุกเริ่มไม่หาชื่อปลาไม่เล่นเกมก็ถ่ายรูปก็เมากันก็ ตีกัน พีตีกัน ก็เลยเป็นตีกัน ไม่มีเล่นเกม <laughs> เกมนี้ไม่ถูกเล่น อันยอง ใครยังไม่ได้ดูไปดูได้นะคะ อี พี แรกก็มีเป็นแต่งหน้า อี พี สองก็จะไปอควาเรียม <coughs> แบบเป็น mermaid พี่ฟางเหมือนได้กลับบ้าน พี่ฟางเป็นตัวอะไร เป็นนางเงือกเหรอ ชอบโซนไหนในซีรีส์ชอบ ที่เป็นแมงกะพรุน สวยดี แบบเป็นคนชอบ jellyfish อยู่แล้วก็เลยชอบ แล้วก็ชอบที่มันเป็นแบบพื้นมันเป็นกระจกที่แบบ พื้นเป็นกระจกที่มองเห็นฉลามข้างล่างอะแล้ว กำแพงก็จะเป็นแบบ เป็นภาพเขาเรียกว่าอะไร ภาพที่แบบสวยๆแล้วพอเราไปแตะตรงกำแพงมันจะมีขึ้นมาตามที่เราแตะอ่ะ อืมก็สวย สีผมได้อยู่นะแอเรียล ใช่จะเอาฉันกลับบ้าน บ้านฉันอยู่ที่นั่นนะ จริงๆแล้วพี่ฟ้างกับพีคมาเยี่ยมบ้านฉัน ไปดูหมูเด้ง ถ้าใครอยากให้มีคลิปหน้าซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีไหม ก็ ก็ไป ดูกันเยอะๆนะคะ <laughs> ไปช่วยดูกันเยอะๆก็ ช่วยกดไลค์ แล้วก็อะไรอีก สามารถ เขาเรียกว่าอะไร Super Thanks ได้นะคะ เผื่อแบบ ถ้ายอดดีเราอาจจะได้ไปออกอีกคลิป คือตอนแรก จะทำ vlog ที่เราไป เชียงใหม่ด้วยกันทุกคนจำได้ไหมที่หนูไปโรดโชว์เชียงใหม่อ่ะ ยังไม่มีใครตัดเลยทุกคนตอนแรกไอพีบอกจะตัด ถ่ายไปเป็นล้านอะล้านนาทีอะ บอกจะตัด ผ่านมาเท่าไหร่แหละโรดโชว์เชียงใหม่ ยังไม่มีความคืบหน้า ไม่มีใครตัด ซูเปอร์คิดถึงอันนี้ เฮ้ยเล่นมุกเล่นมุกอะ ลงปีไหน นั่นสิ คือไม่มีคนตัดไง แต่ที่เชียงใหม่ก็สนุก ถ้าใครอยากดูก็ไปเร่งพีคนะคะ เพราะว่าหนูไม่มีความสามารถนั้น พี่ฟ้าก็ไม่มี <laughs> มีพีคคนเดียวต้องไปเร่งพีคนะ ถ้าพีคมาไลฟ์ก็ไปเร่งได้นะ โอ้ยผม เติมปากไปไหน ไม่มีไปไหนค่ะ <laughs> จะสองเดือนแล้วจริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ใช่ก็นั่นแหละไม่มีคนตัด ไปทวงนะ แต่ไม่รู้ว่าพีคปิดเทอมยัง เพราะว่าตอนนี้หนูกับพี่ฟางรับบท เป็นเด็ก สอบมิดเทอมกันอยู่ ที่บรรทัดทองยื่นไมค์มาให้ร้องต่อ เขาเรียกว่า entertain เดี๋ยวไม่มีคนช่วยร้องไง จะโดนเธอแกงใน meeting อยู่ไหม ไม่มีแล้วเราจะคุยกันแบบ น่ารัก คุยกันแบบ น่ารัก ใครมี meeting อยู่ก็อย่าลืมนะฮะ วันอาทิตย์ อีกสองรอบ ดูหมูเด้งทำไมดูเช้าๆกัน ยังไปดูหมูเด้งเช้าๆมันไม่เล่นอ่ะ เมื่อไหร่จะได้ดูน้องเกดโอไฟเอ็นไฟโอเชีย ใกล้แล้วถ้าใครถามว่า stage จะมาเมื่อไหร่ <laughs> This year นะคะภายในปีนี้นี่แหละ แต่ว่าสารภาพว่ายังไม่ได้ต่อท่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเลิศ บนเวทีก็เต้นได้เอง ลองให้พี่ฟางตัดดู จะกลายเป็นยาวชั่วโมงหนึ่งถ้าหนูตัดก็จะ ลากมาใส่หมดเลยไม่มีซาวเลยนะ วันนั้นถามบอกเต้นไม่ได้สักเพลง ก็ยังไม่ได้ต่อท่า เอ็น ไฟว์ เลย ถ้าแบบเคยเต้นแล้วเคยเต้นแค่ อาราชิกับ กับปรากฏการณ์รัก แล้วก็เคยเต้น แฮมเมอร์ แค่นั้นแหละ เอ็น ไฟว์ โอ ชิก็เคยเต้นแล้วก็ เพลงอะไรนะ เพลงอะไรอะ ไดอารี่อะไรสักอย่างปะ วอล์กมาปีหน้าแน่นอน ไปถามไอพีคเลย เธอเต้นก็หลายเพลงอยู่นะ ซึ่งฉันว่าฉันก็เต้น Diary เนี่ยบันทึกรักจาก Diary ก็อาราชิ แฮมเมอร์ ปรากฏการณ์รัก เอ็น ไฟว์ โอชิ เนี่ยเต้นได้ห้าเพลงเนี่ย ขาดอีกแค่แปดเพลง ใช่ไหม ปกติ stage มีกี่เพลง ขาดประมาณนี้เองทำได้ได้ทำ <coughs> เราดูพระจันทร์เสี้ยว อย่าไปบอกเขาจะว่า เราจะไปขึ้นพระจันทร์เสี้ยว ร้องเพลง มารายงานตัวค่ะลูกสาว ไฮไฮ สลิม บี ที ในใจ เอ็น ไฟว์ ต้องมาดูแล้วหรือเปล่าขึ้น เอ็น ไฟว์ ครั้งแรกจะไม่มาดูเลย จะไม่ได้ลงมากรุงเทพมาหากันเลย คิดถึงน้องเกมแมวแสบ มันเต้นครบแล้วไง บี ที มันขึ้น unit ก็ขึ้นครบทุกอย่างแล้ว เอ็ม ศูนย์ศูนย์ หรอ วิแต่ก็เคย เคย เคยต่อท่าแต่ไม่เคยขึ้นโชว์จริง ไม่ได้ขายคำทำไมเรื่องอยู่ เอ็น ไฟว์ ขายสวย ถ้าอยู่ เอ็น ไฟว์ มันก็ขายสวยได้ ตอนแรกพี่ครูบอกไม่อยากให้หนูไปเพราะว่า เพราะว่าใน บี ที มันจะมี unit Return Match ใช่ไหม แล้วมันไม่ค่อยมีคนที่ลายเต้นแบบว่า สาวๆหน่อยเพราะว่า เพราะมันต้องมีเป็นสาวๆสองคนแล้วก็แบบเท่ๆหน่อยสองคนใช่ปะซึ่งแบบคนที่เหลืออยู่แบบโมเน่ก็จะลายเต้นเท่พี่อุ๊บก็เท่ได้พี่ก็เท่ น้องเฟรมก็เท่พี่หยีก็เท่อะไรเงี้ยพี่เอิญก็เท่ อืม จบ ก็เลยแบบว่าบอกว่าไม่ค่อยมีคนไลฟ์เต้นแบบ สาวๆอยู่ในทีม แล้วก็แต่ไม่เป็นไรมีน้องรุ่นใหม่เข้าไปไง ใช่ไหมให้น้องรุ่นใหม่เต้นบ้าง พี่เกดก็เท่ ยังไม่เคยเต้น Return Match เป็นผู้ชายเลยเนี่ย ทำไมนะ <laughs> ทำไมนะ อยากเต้นกับพี่ฟาง พอพี่ฟางออกมาเดี๋ยวบอก เต้น Return Match เดี๋ยวหนูจะเป็นแบบ ผู้ชายใส่หมวกให้นะเดี๋ยวพี่ฟางเป็นสาว โอเคไหม ซื้อตัวกลับมาบีที ปัดขวา ไม่เราเป็นเกตฟางนะเนี่ยใครที่ยังไม่รู้นะ จริงๆเราเป็นเกตฟาง พี่ฟาง จริงๆแล้วหนูอยาก มีคนบอกว่าหนูกับพี่ฟางเหมาะกับเต้น Return Match ด้วยกัน
ฮะ
หนูจะเป็นผู้ชายเอง
กี่โมง
หนูจะเป็นผู้ชายให้แล้วพี่ฟางเป็นผู้หญิง
กี่โมง
ไม่หนูบอกเขาว่าหนูขึ้น unit ครบทุกอันแล้วใช่ไหมแต่ว่า Return Match ยังไม่เคยขึ้นเป็นผู้ชายเลย
อ่า
ก็เลยบอกอยากขึ้นกับพี่ฟางจะเป็นเกตฟาง
กี่โมง คิดภาพน้องเกดแบบแอคแบบผู้ชายไม่ออก แบบเอ้าแบบจับหมวกแบบไมเคิลแจ็คสันเอ้า นึกออกปะ แล้วก็แบบเอ้า
คือพี่ฟางยังไม่เคยเห็นไงคือจริงหนูก็ทำได้
ทำสิ เออเออ โอ้โอ้โอ้
มีคนบอกพี่ฟางสานฝันหน่อยเห็นไหม
แต่ฝันอะไรไม่ได้อยู่บีทีแล้วดิ
ไม่เดี๋ยวงานแกเดี๋ยวหนูจะใส่เข้าไป
โห
หนูจะได้เป็นผู้ชาย
ง่ายเดี๋ยวเราก็เต้นเป็นผู้ชายทุกคนเลย พี่พีคก็เป็นผู้ชาย ทุกคนเป็นผู้ชาย
แล้วใครจะเป็นสาวในนั้นไม่มี
ไม่มีเราเต้นเป็นผู้ชายหมด
ขอช็อตหนึ่งปัดใส่ ทำไม่ได้ <laughs> พี่ฟางมีไหมพี่ฟางมีปัดซ้ายไหมมีแบบฝั่งซ้ายไหม ฝั่งหล่อเท่เหลท่ออะ
มีอยู่เนาะ
เฮ้ย
หมายถึงหมายถึงมีคนชิปไหมหรือว่าหมายถึงพี่มีความรู้สึกแบบนั้นไหมหรือว่าอะไร
ไม่พี่ แบบมีแฟนคลับมองพี่ฟางเป็นแบบฝั่งซ้ายไหม
เคยมีไหมหรอ
มีไหม
ไม่รู้
Yes ขอบคุณสำหรับเช้าๆนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะเอาปีกกลับบ้านไปให้เช้าๆใส่
กินยายังเนี่ยกุดฟัน
ไม่มี
ไม่มีทำไมไม่เออ
ยังไม่ว่าง
ตลกละ
ก็ตอนแรกเมื่อวานมันก็ดูหายแล้วอะ
ไม่อยากแก้แพ้เอาไหม เอายาแก้แพ้ไหม
ไม่เป็นไรค่อยแวะซื้อ
เออ เออหมดอะไรเนี่ย
พี่แฟรงค์อ๋อพี่แฟรงค์คือแบบ
คือร่าง
ชื่อที่เป็นแบบหล่อเท่เหรอ
ใช่พี่แฟรงค์
อยากมีบ้างอะ ฟังตั้งให้หนู
ชื่อเกิร์ด
เกิดมันหล่อเท่ตรงไหน <laughs> เกิด ไม่เห็นหรอ
เกรซเหรอเกรซกับ การ์ด บอดี้การ์ด
ไม่เอาอะ
เกรซกับ กูด น้องกูด กูดเกต
เบบี้มาก พี่การมีคนบอกพี่การ
พี่การไม่ใช่พี่การใช่ไหม พี่ใช่ไหมลากเสียงยาวๆ
พี
พี่การพี่การ
่ พี่การ ทำไมฟังคิดว่าเป็นพี่การคือ
ก็เธอพูดว่ามีคนบอกพี่การเนี่ย
ชื่อพี่การไง
พี่ก็ตอบเป็นพี่การ การเหรอไม่ได้ดิมันต้องมีกันดิกัน
แกน
น้องแก
เป็นพี่แกนนะฮะ โอ้ สมเกต
ไม่มันต้องมีชื่อที่เท่กว่านี้ดิมันกันนะ เฮ้ยมัน
กัน มันมันไม่เหมือนชื่อหนู
มันต้องลงท้ายด้วยดอเด็กเว้ยแต่ว่าเปลี่ยนสระ แบบแฟงคืององูเหมือนเดิมเหมือนฟางเนี่ย
อ๋อแล้วไอ้พีกอะก็เป็นเป๊กเหรอ
เออ เออเป็ก เป็กมันแบบชื่อภาษาอังกฤษอ่านว่าเป็กไง กาเซ่ <laughs>
การเซ่นี่เป็นสาวกว่าเดิม่
กราเซ
โกสปะ โกสปะคะ
โกรธ
กันนี้ไม่ใช่แหละ
น้องเกดกับน้องโกรธ
โกด
ไม่ใช่โกรธแบบ angry นะโกรธโกรธแบบแผลอะ
โก
โกรธ
ส แต่ละชื่อ ลองทำตัวหลอกกัน
หรอเมียว
กี่โมงอุ้ยต้องใส่หนวดก่อน
เออมีใครได้รูปหรอบ้าง
มีใครได้รูปโอเวนเจอร์แล้วบ้าง เราเป็นแบบนี้นะ
โคตรเจ๋ง
คือหล่อมากคือแบบ ใครที่ยังไม่มีไปซื้อได้ใช่ไหม ตอนนี้ซื้อได้
อืม
มีโปสเตอร์กับ กับอีกอันหนึ่ง มันจะมีสองโพสที่เป็นโพสแบบ มีหนวดกับโพสแบบ เงี้ยๆอะจับผมมอไซค์เงี้ยๆอะ
อ๋อมีสองโพสต์เหรอ
อืม
พี่เห็นแค่โพสต์เดียวเอง
เห็นอันไหน
เห็นหนวด
อ๋อ หนวดมันเป็น magnet ปะ
ไม่มันเหมือนเป็นโปสเตอร์
เล็กๆใช่ปะ
โปสเตอร์อืมไม่รู้โปสเตอร์แจก request เอาแบบ
อืม
หรือเปล่าหรือว่าขาย
มันมีสองภาพอะเห็นสองอัน ที่พี่มินตั้งให้อุ้ยไม่ได้มีคนเรียกชื่อกอลัมน์นั้นมา <laughs> ที่พี่มินมินเรียกกอลัมน์มีคนเดียว
ใครเรียกกอลัม
พี่มินมินไง
เรียกแกว่ากอลัมเหรอ
<laughs> ก็ที่ไปเกาหลีด้วยกันหนูตั้งชื่อพี่มินว่ามินซูย่า
อ๋อ มินจูล่า
พี่มินเรียกหนูว่ากอลัม
โห
พี่กอลัม
แกแกรู้จักตัวกอลัมปะ
รู้จัก
นอยนะนอยอยู่นะ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไม่เจอเลยอะไม่เจอพี่มินจูเลย
มีนี่ตลกเนาะ
แล้วมันวีนนะไอพี่มันวีน
ยังไม่ได้ดูอ่ะลืมแล้ว
มันวีน แล้วที่หนูมองไม่เห็นว่าไอแมงมุมอยู่ไหนมันบอกมึงตาบอดหรือไง
เออ วีนจัด
วีนแล้วแบบหนูบอกแฟนเขาว่านึกว่าไปอควาเรียมจะได้ feel feel แบบเฮ้ย taste ดี feel feel ดูปลา
ฟิลฟิลดูป่าไปยืนเถียงกันจ้ะ
ยืนตีกันอยู่ถูกตรงอ่ะ
อืม
เฮ้ยครบยี่สิบนาทีเราจะต้อง เราจะต้องไปแล้ว <coughs> แรงมาก อันนี้ปกติคือจริงๆเราก็พูดกันปกติแบบนี้
น่าจะตลกมากอ่ะเฮ้ย
ไปแล้วนะคะไว้เจอกัน พรุ่งนี้น่าจะมาอีกรอบตอนเย็นๆ พรุ่งนี้ ต้องไปเรียนแต่เช้าเพราะฉะนั้น เราต้องรีบ sleeping ก่อนแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เย็นๆมาอีก มีมีคนบอกไปสนามมวยดีกว่าครั้งหน้า <laughs> เพราะว่าตีกันทุกครั้ง บ๊ายบายนะคะ
ตลกอะอยากไปดูแล้วเนี่ยยังไม่ได้ดูเลย ขอ vlog แบบ uncut ได้ปะ
เฮ้ยไม่ขอขอสิ
ไม่ต้องไม่ ไม่ต้องตัดค่ะเดี๋ยวหนูนั่งดูเอง
พี่ฟางแล้วหนูบอกแฟนคลับว่าคลิปที่ไปเชียงใหม่อ่ะมีคนบอกว่าสองเดือนแล้วยังไม่ได้ยังไม่มีคนตัดอ่ะคือไม่ใช่ยังไม่เสร็จนะคือไม่มีเลยยังไม่มีคนเริ่มเลย
ไม่มีคนเลิกทุกคนหนูขอโทษจริงๆน่าจะได้ดูแบบหนึ่งปีปีหน้าปีหน้า
ปีหน้า
อืม <laughs> เป็นคลิปทำไว้ดูเองทุกอย่างทำไว้ดูเอง
เออ
ตอบสนองนี้ตัวเองเฉยๆไม่มีอะไร
ไปละ ถ้าอยากดูก็ไปตามพีคนะคะพีคตัดได้คนเดียวเพราะหนูกับพี่ฟางตัดไม่เป็น
อืมพี่ตัดเป็นพี่เก่ง
พี่ตัดเป็นเหรอ
เป็น
ทำไมพี่ฟางไม่ทำ
อ้าวเรียนอยู่ เรียนบ้างเนาะ
โอเคเรียนบ้างเนาะพีคบ๊ายบาย
ไม่ใช่
บาย
ว้ายห้าทุ่มแล้วกูยังไม่ได้นอนเลย
เฮ้ย
เอ้า เห็นไหมไม่
โอเคไปจริงๆละบ๊ายบาย